ครับไปดูปาร์ตี้โฟมมานิดนึงครับก็จะมีในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายพื้นที่นะครับเขาบอกอย่างนี้ครับต้องเตือนภัยเรื่องของปาร์ตี้โฟมนิดนึงครับว่าระวังไฟดูดจากอุโมงค์น้ำและปาร์ตี้โฟมนะครับนายวีรเชษฐ์ขันเงินอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า
ค่ะ
บอกนะครับว่าถ้าเล่นน้ำสงกรานต์ผ่านอุโมงค์น้ำปาร์ตี้โฟมแล้วก็ม่านน้ำนั้นที่จะต้องใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำกระแสไฟฟ้าจะมีความแรงนะครับ หนึ่งถึงสาม แรงม้าด้วยกันซึ่งถือว่าตรงนี้กระแสไฟฟ้าแรงสูงเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะส่งผลต่อผู้ที่เล่นหากเกิดการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าหรือว่าลัดวงจรขึ้นมานี่คือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ปาร์ตี้โฟมก็มาจากโฟมล้างรถเนี่ยแหละครับที่สามารถใช้งานได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ว่าถ้าเล่นกันทั้งวันก็อาจจะทำให้กระแสไฟรั่วไหลขึ้นมาได้แล้วก็ที่สำคัญครับกระแสไฟที่ใช้ในการจัดกิจกรรมเหล่านี้ถ้าหากใช้ไฟบ้านอันตรายก็จะเกิดกับผู้เล่นเพิ่มเป็นสองเท่าเลยทีเดียวนะครับจะต้องใช้จากกระแสไฟตรงจากแบตเตอรี่ซึ่งอันนี้ก็ฝากเตือนผู้ประกอบการนะครับให้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาเล่นปาร์ตี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นออกแบบต้องมีความปลอดภัยตรวจสอบการใช้งานอย่างจริงจังแล้วก็มีเครื่องตัดไฟถ้าหากเกิดไฟดูดไฟฟ้าช็อตไฟฟ้ารั่วเครื่องตัดไฟเหล่านี้จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุถึงชีวิตกับผู้ที่เล่นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เล่นกันอย่างปลอดภัยนะคะ จะได้เที่ยวกันอย่างมีความสุขด้วยนะคะ
อ๋อเพิ่งรู้นะว่าจริงๆแล้วมอเตอร์ที่เขาใช้ต้องใช้ไฟกระแสตรงจากแบตเตอรี่เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
มากกว่าไฟบ้านเพราะไฟบ้านอาจจะไม่ตัดก็ได้นะครับ
ค่ะ